ทักทายสำบายดีพี่น้อง สาวสว่างมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วจ้า เหมือนเดิมเช่นเคย ยายประมูลเป็นจั่งใดแน่ เซาเมื่อยละบ่ คือยังบ่เซาแท้เดี๋ยวนี้เบิ่งดู หือ คือยังบ่เซาแท้ บ่เมื่อยบ่
เมื่อยอยู่ นอนหลายก็เมื่อย
เป็นจั่งใดอาการ แม่ชีนวดยาหม่องให้บ่
ไคแน่
บ่ เป็นจั่งใดบอก บอกพี่น้องเฮาแหน่
เอา มันจุกกลางหลัง มันจุกกลางหลัง มันจุก มันแค้น เอายาหม่องทานวด ไคแน่
มายายมา ควายยาง ตกต่ำตกสูง คุณแม่ชีเฮ็ดหยังแกกๆ อยู่บัดนี้ มาเบิ่ง มาเบิ่งแม่ชี <laughs> เฮ็ดหยังน้อคุณแม่
เก็บหมากบวบ
<laughs>
เก็บหมากบวบไปไว้แต่ปลูก
โอ้ อันเป็นจั่งใดล่ะ เอาอันนั้นมันเอาไว้ถ้าขัดผิวบ่ เพื่อเอาไปถิ่ม
โอ้ย สิถิ่มจั่งไหน
บ่
จะเฮ็ดแนวขัด อันขาขัด
ขอจักเคิ่งแหน่เด้อ
มันก็ขอแค่สองหน่วย
ขอเอา มันบ่ได้แกะนี่แหล้ว ใส่ๆ กับแม่ชีนี่แหล้ว ใส่ๆ ยามแม่ชีแกะนี่แหล้ว
บ่ต้องไปซื้อแนวขัดถ้วยยากดอก เอานี่ขัดร้อนดี
<laughs> เนาะ ใช้ประโยชน์ได้
เพราะว่ามันแข็ง
บ้า ถืกน้ำมันก็อ่อน มันแข็งแต่เหิงอยู่นี่
ยามอยู่วัดเพิ่นก็ใช้จั่งซั้นล่ะ เพิ่นเคยใช้จั่งซี้เนาะ เพิ่นอยู่วัดป่า
แต่กี้เฮ็ดกระเจียว คุณแม่ชี แต่พ่อแต่แม่เพิ่น
เอ้า ดาราช่องมาแล้ว มาลูกมา มาเร็ว ดาราช่องสาวสว่างมาแล้ว
พาแบะออกก็เฮ็ดกระเจียวมวยติ
ดาราช่องสาวสว่างมาแล้ว มึงดู
ดีเด้ล่ะ
บ่อยากออกช่องไปแล้ว
ให้ก็เฮาสิเอาอันซุ่มมันอันมีสาร
โอ้ ยายมูล เจ้าจะเอาเบี้ยผักอีตู่ไปใส่ละนั่น
เบี้ยผักอีตู่ไปให้
หัวหน้า โอ้ ยกให้เพิ่นเลยติ
หัวหน้าตำรวจ
หามเอาแล้ว
ห้อยเจ้าระวังเด้อ มันแฮงแผลนี่
หามก็ไม่ซี่
บ่
บัดเพิ่นสิเอาไปยัง
มาเบิ่ง มาเบิ่งผัก มาเบิ่งผักคุณยายมูล
หามยากดอก เราเป็นทหาร
เราเป็นตำรวจ เก่ง เราเป็นตำรวจสิ
เบิ่งแน่พุ่นน่ะ ผักกาด
มันคืออืดแต่แนวกัดขี้ไข่
อ่อนๆ เด้พี่น้องเอ้ย อ่อน
ๆ คันมันเลย
อันนี้มันดอกหยังนี่ คุณยาย
โอ้ย ดอกหยังก็ไม่ซี่
บ่รู้จักชื่อ
บ่มีผู้ฮู้จักชื่อพี่น้อง ดอกอะไร ดอกยาง ดอกต้นยางบ่ งามๆ เนาะเหลียว
ไว้ไหน
อู้ย จะแม่นงาม
สีแดงผมยังงาม มันบ่ มันตาย
เออ มันก็งาม งามสีชมพูอ่อนๆ
นี่ว่าเป็นสีชมพู
สีชมพูอ่อนๆ อุ้ย สวยงามพี่น้อง
แดง
ดอกไม้ไทยเฮา
มันบ่
ดอกหยังก็งามเนาะพี่น้องเนาะ
บ่งกินดีดี
ดอกหยังก็สวย ดอกหยังก็สวยงามพี่น้อง ผู้ลางคนกับพี่น้องเฮา เอื้อยอ้ายพี่น้องเฮามาซื่อๆ ดิ บ่ฮู้จักคือกัน มันบ่ได้สังเกต ไปด่วนมาด่วนก็บ่ฮู้ว่ายายปลูกหยังแน่ เนาะพี่น้อง อันนี้ก็แม่นต้นนั่น ว่านขี้เข็บ ขี้เข็บมันงอดตอดก็เอา
มันก็คือกันกับขี้เข็บเนาะ
หักเอายางมันไปใส่
ว่านขี้เข็บก็ได้
ไปใส่น้ำบาดน้ำแผลบรรเทาปวดพี่น้อง สาวสว่างเอามากับอัน
ยักษ์ยักษ์เพิ่นน่ะคือ
กับห้องพักญาติเท่านั้นละ เพิ่นอยู่บ้านขาม
คือตีนนั่น
บ้านขามบ้านกุดจิก เพิ่นเลยแบ่งให้ เพิ่นเลยแบ่งให้ ก็เลยเอามาให้คุณยายซำ คุณแม่ซีก็เอาไปปลูก อันนี้ก็คุณยายเพาะเองพี่น้องเอ้ย ต้นบักพริก
ของเขาอยู่วัด
ต้นบักพริกกับต้นนั่นบักฮุ่งนี่พี่น้อง คุณยายเรา
เจ้าก็ตัด
ก็เฮ็ดไป เราได้ย้อนเราอยู่
โอ้ย ตัดยังนออยู่หั่น
มื้อนั่นไปตลาดนัดก็ไปได้ต้นนั่น นี่แหล้วต้นบักม่วงนี่ล่ะพี่น้อง ไปทั้งยากๆ ซะรถก็หลายหลาย คนก็หลาย มาส่องเบิ่งพี่บาดนี่ โอ้ คุณยายมูลเราก็มาปลูกเครื่องไว้นี่อีกพี่น้อง เพิ่นใส่สายยางหด บางเทื่อตาจืนก็ซอยหดอยู่เด้ อาศัยที่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ที่ขอบข้างเฮือนเพิ่นดิ ใบตองใบไม้มันตก ตกลงมามันก็เป็นปุ๋ย คุณยายก็ปลูกบักเดือย มีต้นบักเดือยนำแน่ ก็มีอั่นใบกะเพรา นี่ พืชผักสวนครัวคุณยาย อาศัยแดนเพิ่นหน่อยหนึ่ง พอได้หด พอได้อั่นเปิดน้ำหดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เบี้ยผักอีตู่นี่ ใบแมงลัก มันอยากจงกูดๆ หน่อยหนึ่งพี่น้อง ธรรมชาติมันเนาะ เฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยหยัง โอ้ย ลูกรักพุ้นน่ะ ลูกรักดาราช่องแม่แจง เอ้ย นอนหลับดีแท้ลูก หึ นี่คุณยายก็ซำไว้นี่ ยามเอื้อยมาเราก็ขนไปปลูกอยู่ ได้เม็ดมันเราก็เอามาซำไว้พี่น้องเอ้ย คุณยายก็มีผลงานของเราเด้ ผลงานผู้เฒ่า ผักกระเดานี่ผักกระเดาเราก็เพาะไว้ ไผสิเอาไปปลูกเราก็ให้ไปปลูก พริกเราก็เพาะไว้พี่น้อง ซื้อแต่ว่าบักม่วงอันน้ำดอกไม้น่ะซื้ออยู่มื้อนั้น แต่ม่วนนี่น่ะเพาะเอง
ต้นว่าพืชมันขึ้นกกไม้เอาบ่ได้เลยยังย่างกันว่าจักตายสิ
นี่ก็อัน ใบกระเทียม เอาเหยาะไอ้แยะพี่น้องบ่ค่อยได้กินดอกปลูกซื่อๆมันก็บ่ม่มตลาดดอก
โกกีดบ่น่ะ
มันมีแต่ผู้ขาลำกินมันก็บ่ค่อยกินปานใด
ค่อยซากลงจ้ะ เพราะว่ามันคือมัน
ต้นบักเขียบเพิ่นก็ปลูกเด้พี่น้องต้นบักเขียบ เพาะเองนี่คุณยายแล้วเพาะเอง ต้นบักเขียบ
น้อยซ้ำนี่ล่ะ
เอาไว้ให้
น้อยใหญ่นี่จัง
ลูกให้หลานยามพี่น้องมาเพิ่นก็แบ่งให้เขาไปปลูก
อันนี้บ่เสียตั้งคอก
ตามพื้นบ้านเฮาพี่น้องเนาะ
กันนี่ เป็นเห็นอันนี้คนเดียวไปว่า
เอาเหยาะไอ้แยะติ ตะไคร้กะเอาเหยาะไอ้แยะ ใบกระเทียม บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ล่ะเอาเหยาะไอ้แยะไปสวนน้อยคุณยายมูนมาเฮ็ดฝากกะเฮือนเพิ่นมันเป็นที่ว่างแล้วย้านมันรกโพด ก็เลยขอปลูกเพิ่นหน่อยหนึ่งพอได้เอาน้ำประปามาหด มันก็หดง่ายนะพี่น้อง เราอยากปลูกเราเคยเฮ็ดมันไปบ้านไปนาไปบ้านท่อนแท้ๆก็บ่ไหวดอก เฮ็ดบ่ไหวบ่มีแฮง อันนี้ก็มันอยู่มีอยู่งามๆมังกร เครือมังกร เด้ต้นบักม่วงสาวสว่างที่ตัดไปหั่น 1,200ต้นใหญ่เด้พี่น้องนี่ ต้นบักม่วงน้อยสมัยแต่พุ่น40 ปี บักม่วงน้อย บักม่วงอันส้ม บักม่วงหอมเอาข้าวยัดบัดยามมันสุกแซ่บ นี่ก็ต้งน้ำไว้ ไว้ถ้าใช้ แต่จื้นก็ขึ้นเทิงเฮือนแล้ว ท่อน้ำมันสาวสว่างก็ตันจักมันเป็นอิหยัง ได้เอาอัน โซดาไฟ ไปใส่ไว้ นำโถส้วม พี่น้องเอ้ย สองคนเข่าหนึ่งก็เป็นเด้พี่น้อง มันมีแต่ผู้กินยาอันธาตุเหล็กแล้วมันก็ส่งอันนี้นะ มันก็ทรงไทย ไทย ขอโทษขออภัย ไทยอยากทรงแข็ง มันหลุด อันนี้ยากขึ้น เบิ่งลูกสาว ลูกสาวอันสาวสว่างนี่ เบิ่งดู กาฟิว มันจะความ พอได้เว้านำแมวนี่แหละพี่น้อง <laughs> มีแมวสองตัว พอได้หยอกแหน่ ก็อยู่กันไปจั่งซี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ เหงาเหงา เหงาเหงา เหงาเหงาไป เหงาเหงา เอาแท็บเล็ต เอาแท็บเล็ตคุณยายไปให้เขาแก้ไขให้ละพี่น้อง ดีอยู่ มันต้องใส่แอปอันนั้น ของอันโคมหั้นนะ เอามาอันสมัครช่องอันยูทูบไป แต่ว่ามันก็เป็นแบบ ดึงออกมาจากแอปของมันอีกเทื่อนึงนะ ร้านเขาเฮ็ดให้ เขาก็ใจดีใจดี อยู่ บขส. สว่างนี่เพิ่นก็บ่เอาเงินนำ รีโมบาย สาวสว่างไปซื้อนำเพิ่นนั่นล่ะ มีสองสาวสามสาวอยู่หน้าเคาน์เตอร์หั่น เพิ่นก็เฮ็ดให้สาวสว่างฟรี สาวสว่างแล่นไปเมื่อกี้นี่ อีโตนยาย ค่ำมาแลงมาลาวเคยฟังแท็บเล็ต ว่าสิไปซื้อใหม่ให้ลาวหั่นล่ะ บัดนี้มันแก้ไขได้ก็เลยบ่ได้ซื้อดอก พอได้เงินไปเนาะพี่น้องเนาะ พอได้เบิ่งพี่เบิ่งน้องเฮานี่ล่ะ ตามช่องนั่นช่องนี้คือกัน เอ้า บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย ถ่ายภาพบรรยากาศนู่นนี่นั่นไป สาวสว่างก็ได้ เฮ้ บักพริกยายมูนน่ะเต็มต้นแล้วนี่ บักพริกน้อยนี่ เก็บไปกินกับส้มผักแซ่บพี่น้องเอ้ย เพิ่นดอกไม้ลาวงามบ่ ถืกแดดละงามเนาะ ดอกไม้ก็ได้ ดอกบักม่วง ดอกบักม่วงนำดอกไม้พี่น้อง ภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ย หว่านสี่ทิศของยาย สีแดงก็มี จริงๆ สีแดงก็มีเด้ ดอกไม้ลาวปลูกหลายๆ มันบ่ได้บำรุงรักษาพี่น้อง มันบ่มีผู้เพียรอันนั้นซอยกัน ก็เฮ็ดไปตามพื้นบ้านเฮาเนาะ โอ้ย งามพุ้นน่ะ ดอกไม้งามพี่น้องเอ้ย พุ้น ลาวมีฮอดต้นฝ้ายเด้พี่น้อง อยู่บ้านท่อนนี่ เต็มอยู่นะ แล้วก็ไปเก็บเทื่อละถุงเทื่อละสอบพุ้น ให้อ้ายตาจื้นอยู่ตะกี้ เพิ่นไปหว่านไว้ ก็ไปเก็บมาไว้ อิ่วตะกี้ อิ่วฝ้าย คุณยายก็ได้ มักงานฝีมือ ลาวเฮ็ดงานฝีมือเก่ง นี่ก็หว่านสี่ทิศ งามเนาะพี่น้องเนาะ ดอกไม้ มันเป็นธรรมชาติ คุณยายก็ว่าสิเอาอันนี่ให้คุณตำรวจเพื่อนบ้านหน้าบ้านนี่ล่ะ เพิ่นขอเบี้ยแมงลัก เบี้ยผักอีตู่ไปปลูก คุณยายก็เลยสิยกกล่องโฟมให้เพิ่น เพิ่นมาแล้ว เพิ่นก็ปลูกเครื่อง พอได้อันนี้ พอได้ปลูกได้ชมเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ไปปลูกค้าปลูกขายคือเพิ่นก็ปลูก ปลูกพอได้อันนี้ละ สาวสว่างก็จะถ่ายให้เบิ่งนี่ล่ะ
ย่อกล่องโฟมมัน
ภาพบรรยากาศ
ให้เพิ่นแน่ แม่สิยกซอย
ภาพบรรยากาศพี่น้อง เด้ นี่ บักม่วง บักม่วง บักม่วงก็เป็นดอก บักนาวก็เป็นดอกแล้วพี่น้องนี่ คุณยายหดน้ำซุมื้อ ค่าน้ำก็ 300 400 เด้พี่น้อง นี่ก็แกบ ไปเอามาแต่มื้อนั่นละ เพิ่นผสมไว้ ผสมไว้นี่ เฮ้อ ยายแม่นหยังเจ้าคือตายแล้วนี่ อยู่กระถางนี่แม่นหยังเจ้าคือแอละแน่แล้ว กระถางทองกระถางนี่ตายแล้วพี่น้อง <laughs> แห้งคอมคออยู่ โอ้ย ยายบ่ดูแลมันแล้วบาดนี้ อันนี้ยายก็ซ้ำ ยายซ้ำใบไปเบิ่งไก่สาวสว่าง มันออกมาอีกแล้วบ่ไก่น้อยนี่ สองโตคือเก่า ก็มันกำลังสิฟักก๊อกๆ อยู่ ภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ย เอาซั่นละเนาะพี่น้อง สาวสว่างคนอีสานก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ จ้า มื้อนี้ที่เข้ามารับชมเหมือนเดิมเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คำพูดวาจาการกระทำอันใดกะ สิ่งใดอันบ่ดีเฮากะบ่อันนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ให้รับเอาแต่สิ่งดีๆ เห็นอกเห็นใจกัน ดูแลกันเป็นสิ่งที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจกันก็เป็นสิ่งที่ดี มื้อนี้สาวสว่างก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ จ้า สำบายดีจ้า
ย่อนี่ไปไว้ประตูด้วยแน่